กับสภ.ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องการสมคบ นะครับเรื่องยาเสพติด เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็มายื่นเพื่อให้เรา ส่งเรื่องไปยังกระทรวงการต่างประเทศนะครับให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย เช็คหรือสอบถามไปยัง ทางประเทศเพื่อนบ้านว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอย่างไรแล้วก็เรื่องการตรวจสอบสถานะ ในเรื่องการก็คงต้องเน้นกันในเรื่องของพยานหลักฐาน นะครับว่าไม่มีความเกี่ยวข้องหรือมีความสัมพันธ์กับหน่วยงาน หรือคนที่ รับโอนเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของเส้นทางทางการเงิน นะครับก็ต้องบอกงี้ครับว่าเรื่องของกรณียาเสพติดเนี่ย เราจะเน้นกันในเรื่องของเส้นทางการเงินว่ามันมีความสัมพันธ์อย่างไรแต่ก็ไม่ได้อยากให้ตื่นตระหนกตกใจนะครับเพราะฉะนั้น ก็ดีแคลร์ตัวเองได้นะครับว่าการเงินต่างๆที่เข้ามา ในบัญชีเนี่ยนะครับถ้าเรา สามารถตอบคำถามกับพนักงานสอบสวนได้ว่า เรามีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับก็ อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกดำเนินคดีได้ครับ
ครับ ในส่วนของคดีที่เราทางผู้เสียหายเขาโดนอะไรยังไงบ้าง
คือผู้เสียหายนะครับเขายืนยันว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวโยงทั้งเรื่องยาเสพติดและเรื่องเกี่ยวช่วยเหลือการฟอกเงินเขาถึงขอให้ทางกระทรวงซึ่งเป็นหน่วยราชการที่มีความน่าเชื่อถือช่วยตรวจสอบตัวเขาเอง เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเขาเองครับว่าที่เขาถูกดำเนินคดีและถูกหมายจับเนี่ยไม่เป็นธรรมครับผม
ที่ถูกจับกุมเนี่ยครับเขาถูกจับกุมจากหน่วยงานไหนยังไง
ยังไม่ถูกจับกุมครับตอนนี้เป็นหมายจับเพราะตัวเขาเองยังอยู่ที่ฝั่งประเทศเมียนมาอยู่ครับต้องการเข้ามาต่อสู้คดีเพียงตอนนี้ติดปัญหาทั้งเรื่องการสู้รบที่อยู่ละแวกรอบๆที่เขาอาศัยอยู่รวมถึงการเดินทางเข้าประเทศไทยครับ
เป็นหมายจับของที่ไหนฮะที่โดน
หมายจับของสภ.เมืองสิงห์บุรีครับ
สภ.เมืองสิงห์บุรี
ใช่ครับ
ครับเป็นของเครือข่ายไหนอะไรยังไงที่เขามีการ
คือเท่าที่ทราบเคยมีตอนนั้นมีชื่อ
ถูกกล่าวหาไปถึง
ในตัวย่อจอจานถูกจับดำเนินคดีและคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดหรอกครับ เพียงแต่ว่าตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วเนี่ย มีส่วนเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงมาถึงนางสาววิไลพรประมาณ 20,000 บาท แล้วเสร็จปุ๊บเมื่อมาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับนางสาววิไลพรเนี่ยทำให้บุคคลอื่นๆเนี่ยที่ทำการค้ากับวิไลพรในเรื่องการฝากซื้อของบ้างการฝากโอนเงินบ้างเนี่ยถูกดำเนินคดีไปด้วยจำนวน100 กว่าราย ตามนโยบายของภูธรภาค 1ครับ
ตรงนี้เนี่ยฮะเท่าที่มีการออกหมายจับตั้งแต่วัน
หมายจับออกตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ เพียงแต่ว่ามันติดสถานการณ์หลายๆอย่างจะเข้ามาประเทศก็เพื่อต้องการให้มาพิสูจน์ตัวเองแต่ก่อนจะเข้ามาคือต้องการให้ตัวเองอยู่ที่ร้าน แล้วให้มีการไปตรวจสอบตัวเองที่นั่นก่อนและถึงจะมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่หรือเดินทางเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับผม
คือเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติด
ไม่เกี่ยวข้อง ครับผมยืนยันครับ
แล้วรายได้หรือเงินที่เขาได้มาเขาได้มาจากอะไร
เขาเปิดร้านค้าของชำ มีทั้งค้าน้ำมันมีทั้งค้าของชำทั่วไปอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรด้วยครับผม
ประกอบกิจการมานานยังฮะ
ตั้งแต่เขาแต่งงานไปอยู่กับคนเมียนมาเลยครับ
กี่ปีแล้ว
อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า5 ปี ใช่ครับตอนนี้มีบุตร2 คนแต่บุตรเขาก็ฝากกับพี่ชายและพี่สะใภ้เลี้ยงอยู่ฝั่งประเทศไทยนี่แหละครับ
ครับพยานหลักฐานที่เขานำมอบส่งมอบมามีอะไรบ้างฮะ
ครับ เดี๋ยวจะมีทั้งพวกคลิปภาพวงจรปิดบ้างอะไรบ้างที่เขาทำกิจการฝั่งนู้นจริงๆอะครับในเบื้องต้นครับ
มีเรื่องของหลักฐานเส้นทางการเงินอะไรต่างๆมาให้ทางฝั่งนี้ตรวจสอบด้วยไหม
เส้นทางการเงินจะมีพวก statement แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีเกี่ยวกับว่าเขาทำกิจการอะไรจริง ครับผม
โอเคได้ครับ
ครับขอบคุณครับ